สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาพันต้นอ้อยกันนะครับ เมื่อต้นอ้อยมีความสูงได้สักสองเมตร หรือว่าเมตรกว่าๆเนี่ยเราก็ต้องพันได้แล้วนะครับ แต่วันนี้ที่ต้องมาพันต้นที่เล็กกว่าสองเมตร ก็เพราะว่ามันมีการ โน้มเอียงเนื่องจากพายุลมแรงเข้ามานะครับ อย่างที่เห็น บางที่เขาจะใช้การล้อมเป็นไม้ไผ่สี่เหลี่ยมนะครับ ที่เขาทำเป็นธุรกิจกัน แต่ว่าในกรณีของผมนั้นคงจะไม่ทำถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ ต้องพันนะครับ เอาละ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะยึด กอนี้นะครับ ให้เข้ากับกอนี้เหมือนกันต้นโน้นก็ กอโน้นก็เหมือนกันฮะ เอาให้ ไม่ต้องตึงไม่ต้องรัดมากนะครับ เพราะว่า เราต้องการดัดให้มันตรงเฉยๆไม่อยากให้ ให้มันงอนะฮะ ก็ มันไปปกติเนี่ยแหละครับ อันนี้มันไปโน้มเอียงไปทางโน้นนะ จะ โอ้ต้นนี้เอาใหม่นะครับมัน ต้องใช้เชือกที่ยาวกว่านี้ ขอดูก่อน โอเค อันนี้นะฮะ แล้วก็ จะยึดให้มายึดกับ ตรงนี้ ก็จะเป็นการพันต้นนี้ไปในตัวด้วยนะครับของ กออ้อย สีแดง นี่นะครับแล้วก็ ของกอนี้เช่นกันนะครับ โดนไปเยอะเลยครับพายุเข้าเมื่อวาน ครับให้มันตั้งได้ โอเคครับประมาณนี้นะครับให้หลวมๆไว้ไม่ต้อง ให้รัดตึงมากนะครับให้มันตั้งตรงเพราะว่าไม่งั้น มันจะล้ม เซไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะไป เบียดบดบัง ต้นไม้ต้นอื่นนะครับ แล้ว ส่วนที่เหลือ โอเค โอเค เราก็จะไปมัดต้น ที่มันใหญ่ๆกัน โอเคครับผมต้องมัดต้นนี้อีก กอนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะยึด ตอนนี้พัน พันขา โอเคครับตัด ระดับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะ นี่ครับแล้วก็มี กอนี้นะ เริ่มจะบานแล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมาสางใบอะไรอีกรอบอีก แล้วก็มีอีก ต้นใหญ่ๆ ต้นนี้ ก็ มัดแบบ ให้มัน ยืดแล้วก็ขยายได้นะครับ จะไม่ได้ฟิกว่าจะต้อง ตึงเท่าไหร่นะครับ เอาไว้แบบ ยืดขยาย เผื่อว่ามันโตขึ้นนะครับ โอเคน่าจะอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวต้นที่เหลือกอที่เหลือ ค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่ง โอเค ครับในส่วนของต้นอ้อยที่ยังต้นเล็กอยู่แล้วมันมีโอกาสที่จะพัด ปลิวได้ผมก็จะยึดนะครับยึดกับต้นไม้ที่อยู่ข้างๆนะครับ ก็ยึดไว้ทั้งสองทางนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับยึดกับต้นมะพร้าวก่อนแล้วก็ ไปอ้อยกอที่หนึ่ง อันนี้ก็ กอที่สองนะครับ มีแนวโน้มว่าจะโดน พายุเหมือนกัน แล้วก็ยึดกับต้นกล้วยไว้นะครับ เช่นกันครับ ต้นนี้ ก็จะเริ่ม โดนแล้วนะครับ โดนลมพัด เลยยึดไว้เป็นสามทางนะครับ ทีนี้เรามาดูต้นที่สูงไม่มากนะครับ สบายๆ ผมไม่ได้ผูกมัดอะไรเลยนะฮะ นะครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง อีกกอหนึ่งนะฮะ ครับ มันสูงยังไม่ไม่ถึงสองเมตรนะครับ อาจจะเมตร เมตรกว่า นี่ก็เหมือนกันครับ